สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาเจอกับครูพรในวิชาภาษาไทยกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมาต่อด้วยบทที่แปดนะคะเรื่องโลกร้อนกันนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะในเรื่องของรู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าสู่การสรุปบทเรียนให้นักเรียนฟังนะคะ อ่า คำที่หนึ่งอ่านตามคุณครูกันนะคะถุง จอ ห้อง โลก พัง ผัก คำต่อไป ต้มทะเลสีฟ้า ปลูกตะเกียบโรงงาน คำนี้อ่านว่าเปลวไฟ หลอดไฟ ลุกไหม้จมูกเสื้อกันหนาวห้องสมุด หน้าต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่าสู่แค่ยางติดปิด ซีก มาดูคำต่อไปกันนะคะคำนี้อ่านว่าอุด แบบโฟมร้อนเดียวเตือน ส่วนคำนี้อ่านว่าภัยดับ ชมควันเศร้าหนอ คำต่อไปอ่านว่าเหม็นละลายฝีมือคำถามคำตอบทำลาย คำต่อไปอาคารกังวลก๊าซพิษ เย็นจัดขั้วโลกทลาย คำนี้อ่านว่าสภาพรวดเร็วแปรปรวนเปลี่ยนแปลงควบคุม มนุษย์ คำต่อไปนะคะสัปดาห์ปกติ สุดสายตากระทันหันฤดูร้อนฤดูฝน คำต่อไป ฤดูหนาว อันตรายพลาสติกน้ำมันรถสารคดีภาพยนตร์ คำนี้อ่านว่าถ้อยเสียอุตสาหกรรมพลาสติกอัศจรรย์นะคะ เอาละค่ะ ต่อไปคุณครูก็จะมาสรุปเนื้อหาให้นักเรียนฟังนะคะ นะ อ่า ตั้งใจฟังนะคะ เมื่อต้นเดือนภูผาน้ำใสและเพื่อนๆยังใส่เสื้อกันหนาวกันอยู่เลยแต่สัปดาห์ต่อมาฝนตกหนักจนน้ำท่วมแล้วก็อากาศก็ร้อนขึ้นอย่างกระทันหันภายในเดือนเดียว ก็มีทั้งอากาศตั้งสามฤดูนะคะ ครูกิติพากันครูกิติก็พานักเรียนไปที่ห้องสมุดขณะที่เดินผ่านสนามทุกคนเห็นไฟกำลังไหม้กองขยะที่มียางพลาสติกและโฟมส่งกลิ่นเหม็นคุณครูก็มาช่วยกันดับไฟ นะคะ ครูกิติให้นักเรียนทำตามระเบียบของห้องสมุด นักเรียนก็ได้ชมสารคดีกันอย่างสนใจ ในสารคดีก็มีหมีขั้วโลกนะคะ ต้องได้รับผลของการที่น้ำแข็งละลาย เด็กๆสงสารหมีเป็นอย่างมากนะคะ ครูกิติเล่าให้ฟังว่า เพราะโลกร้อนขึ้นทุกวัน ภูเขาน้ำแข็งละลาย โลกร้อนขึ้น เพราะมนุษย์เป็นผู้ทำ มีการปล่อยควันจากโรงงานอุตสาหกรรม จากท่อไอเสียนะคะ ดังภาพที่ที่ปรากฏให้นักเรียนเห็นนะคะ เด็กๆจึงถามครูว่าเราควรทำอย่างไร ครูกิติก็บอกว่าเราก็ต้องช่วยกันลดก๊าซพิษที่จะทำให้โลกร้อน นะอย่างเช่นช่วยกันประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ไม่เผาขยะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็ลดการใช้โฟม แล้วก็พลาสติกกันด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆก็ทำตามที่ครูกิติสอน บางคนก็ว่า บางคนก็ว่าจะใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก บางคนก็บอกว่าจะช่วยประหยัดไฟ บางคนก็บอกว่าจะให้พ่อเนี่ยช่วยประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะ ครูกิติก็บอกว่าเมื่อธรรมชาติกลับคืนสู่สภาพปกติ เด็กๆก็จะไม่ร้อน พวกเราก็คงจะมีชีวิตอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างนักเรียน นักเรียนเรียนบทนี้แล้วก็จะให้นักเรียนเนี่ยพอได้ทราบนะคะว่าปัญหาโลกร้อนเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วก็เราก็จะมีวิธีที่จะช่วยลดโลกร้อนอย่างไรบ้างนะ ลองเอาวิธีในเนื้อหานี้เอาไปใช้กันนะคะนักเรียน นะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่ใน ชั่วโมงหน้ากันนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน